สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมารับชมเป็น Mitsubishi Triton นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะทุกท่าน เน้นย้ำอีกทีเนาะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ไม่แก๊สนะคะทุกท่าน หน้าหลังเดิมเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 129,000 บาทนะคะ สีไม่ค่อยสวยนะคะ ตีว่าอาบน้ำไปละกันนะคะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะ แอร์เย็นนะคะ ภาษีพรบปี 65 ขาดแล้วนะคะทุกท่าน เพิ่งขาดไม่นานนะคะ ประมาณ 1 เดือนค่ะ เอกสารชุดโอนครบนะคะ ไททันนะคะทุกท่านเป็นรถที่ได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นด้วยนะคะทุกท่านเพราะว่าไปแต่งซิ่งแต่งหน่อยก็สวยงามเลยค่ะทรงซิ่งอยู่แล้วนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงค่ะเหยียบพุ่งๆนะคะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในยังสวยสะอาดสมบูรณ์ดีนะคะ 129,000 บาทท่านใดสนใจที่จะไปใช้งานกันต่อนะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่หนองจอกค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ไม่ควรโอนมัดจำนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ